ขอนอบน้อมสมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมพระธรรม ที่พระศาสดาตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมพระสงฆ์สาวก ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ตามรอยพระบาท พระศาสดา พระไตรปิฎกไทย ฉบับมหาจุฬา เล่มที่ 23 หน้าที่ 28 นิพพานสูตร ว่าด้วย บุคคลผู้พิจารณาเห็นความเป็นสุขในนิพพาน ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเจ็ดจำพวกนี้ เป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ทักษิณา ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก บุคคลเจ็ดจำพวกไหนบ้าง คือ 1. บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้พิจารณาเห็นความเป็นสุข มีสัญญาว่าเป็นสุข รู้ว่าเป็นสุขในนิพพานอยู่ ตั้งใจมั่นเนืองเนืองสม่ำเสมอ ไม่ขาดระยะ มีปัญญาอย่างรู้ เขาทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นบุคคลจำพวกที่หนึ่ง ผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ทักษิณา ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก 2. บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้พิจารณาเห็นความเป็นสุข มีสัญญาว่าเป็นสุข รู้ว่าเป็นสุขในนิพพานอยู่ ตั้งใจมั่นเนืองเนืองสม่ำเสมอ ไม่ขาดระยะ มีปัญญาอย่างรู้ เขามีปัญญาอย่างรู้ความสิ้นอาสวะ และความสิ้นชีวิต ไม่ก่อนไม่หลังกัน ภิกษุทั้งหลาย นี้ เป็นบุคคลจำพวกที่สอง ผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ทักษิณา ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก 3. บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้พิจารณาเห็นความเป็นสุข มีสัญญาว่าเป็นสุข รู้ว่าเป็นสุขในนิพพานอยู่ ตั้งใจมั่นเนืองเนืองสม่ำเสมอ ไม่ขาดระยะ มีปัญญาอย่างรู้ เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำ5ประการสิ้นไป เขาจึงเป็นอันตราปรินิพพายี ภิกษุทั้งหลาย นี้ เป็นบุคคลจำพวกที่สาม ผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ทักษิณา ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญ อันยอดเยี่ยมของโลก 4. บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้พิจารณาเห็นความเป็นสุข มีสัญญาว่าเป็นสุข รู้ว่าเป็นสุขในนิพพานอยู่ ตั้งใจมั่นเนืองเนืองสม่ำเสมอ ไม่ขาดระยะ มีปัญญาอย่างรู้ เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำ5ประการสิ้นไป เขาจึงเป็นอุปหัจจปรินิพพายี ภิกษุทั้งหลาย นี้ เป็นบุคคลจำพวกที่สี่ ผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ทักษิณา ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญ อันยอดเยี่ยมของโลก 5. บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้พิจารณาเห็นความเป็นสุข มีสัญญาว่าเป็นสุข รู้ว่าเป็นสุขในนิพพานอยู่ ตั้งใจมั่นเนืองเนืองสม่ำเสมอ ไม่ขาดระยะ มีปัญญาอย่างรู้ เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำ5ประการสิ้นไป เขาจึงเป็นอสังขาระปรินิพพายี ภิกษุทั้งหลาย นี้ เป็นบุคคลจำพวกที่ห้า ผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ทักษิณา ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญ อันยอดเยี่ยมของโลก 6. บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้พิจารณาเห็นความเป็นสุข มีสัญญาว่าเป็นสุข รู้ว่าเป็นสุขในนิพพานอยู่ ตั้งใจมั่นเนืองเนืองสม่ำเสมอ ไม่ขาดระยะ มีปัญญาอย่างรู้ เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำ5ประการสิ้นไป เขาจึงเป็นสสังขาระปรินิพพายี ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นบุคคลจำพวกที่หก ผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ทักษิณา ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก 7. บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้พิจารณาเห็นความเป็นสุข มีสัญญาว่าเป็นสุข รู้ว่าเป็นสุขในนิพพานอยู่ ตั้งใจมั่นเนืองเนืองสม่ำเสมอ ไม่ขาดระยะ มีปัญญาอย่างรู้ เพราะสังโยชน์เบื้องต่ำ5ประการสิ้นไป เขาจึงเป็นอุทธังโสตะอากนิฏฐคามี ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นบุคคลจำพวกที่เจ็ด ผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ทักษิณา ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเจ็ดจำพวกนี้แล เป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวาย ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ทักษิณา ควรแก่การทำอัญชลี เป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก